สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช่างเหนือบริไฟนะครับ นี่เปิดตัวครับรถตีดิน รถตีดินปลาเจริญกันช่างตู้แอร์ครับ VIP ครับ VIP ตู้แอร์ครับนี่ครับเครื่องอยู่ข้างในครับ แต่หัวเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับ ผมขี้เกียจทำแบบเปิดได้ นะครับ ที่จริงผมจะผ่าตรงนี้ด้วย แต่ผมทำเครื่องไม่เป็นครับ นี่ครับหัว ผานตีดินครับเขาเรียกผานหรือเปล่าวะเออน่าจะเรียกผานตีดินแหละ นี่ครับยกขึ้นยกลงได้ครับ ตรงนี้ก็พับขึ้นพับลงได้ครับ แต่มัน ส่วนมากจะพับลงครับ ของผมน่ะพับลงของเขาอะพับขึ้น เออบ้าหรือเปล่าวะ ครับนี่ครับ VIP เปิดตัวครับล้อตะขาบผมไปถอดของ รถเกี่ยวพรกิรีมาครับพรกิรีเดี๋ยวผมค่อยทำใหม่นะครับ ของล้อตะขาบของรถเกี่ยวพรกิรีครับเดี๋ยวผมค่อยทำใหม่ครับล้อตะขาบครับนี่ครับนี่ครับไฮดรอลิกครับ ที่ดันดินครับ ที่ดันดินครับ มันยกขึ้นยกลงได้มันแข็งมากเลยมันไม่ได้แข็งหรอกมันจะนุ่มๆต้องเอาตีนค้ำผมถ่ายกล้องมือเดียว นี่ครับ เอาลงได้ครับ เอาลงได้เป็นไม้รถชิ้นนะครับ เอา โอ้โหยกล้อเลยครับ นะครับเอาขึ้นได้ด้วยครับ เอาขึ้นได้ครับ แล้วตะขาบก็หมุนได้นะครับ